สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านธาโร่แรงรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ของไพ่ธาโร่วันนี้นะครับเรามาพบกันใน Tarot for Zodiac ที่จะเล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีกันย์ในรอบเดือนนี้คือ สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กันว่าชีวิตของคนราศีกันย์ในรอบเดือนนี้เป็นอะไรและอย่างไรกันบ้าง วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับอากูพัชรวิทย์เดอะทาโร่แห่งบ้านธาโร่นะครับผมมาพร้อมไพ่ชุด Run for Life Tarot นะครับ ที่เราจะมาใช้อ่านเรื่องราวชีวิตของชาวราศีกันย์ว่า คนราศีกันย์ในรอบเดือนนี้ชีวิตเขาเป็นอะไรและอย่างไรกันบ้าง โอเค ผมขอเป็นตัวแทนครับของคนราศีกันย์ขอให้ไพ่สำรับนี้เป็นตัวแทนช่วยชี้ทางออกบอกทางแก้ไขครับ คนราศีกันย์นะครับถ้าใครเข้ามาชมดูในคลิปต่างๆของทางบ้านธาโร่แล้วนะครับคุณสามารถ ไม่ให้คุณสามารถรบกวนคุณช่วยกดไลค์ให้ในคลิปต่างๆที่คุณเข้ามาชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อบอกกลับว่าคุณได้เข้ามาชมช่องบ้านธาโร่แล้วแต่เมื่อคุณ อยากว่าให้ คนรอบข้างได้รับรู้ชีวิตคุณเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นอะไรแล้วอย่างไรก็สามารถแชร์ไปตามช่องทางต่างๆคุณได้เลย นะครับแต่คิดว่าคุณชื่นชมชื่นชอบช่องบ้านธาโร่ครับสามารถกดติดตามกด subscribe ช่องบ้านธาโร่ได้เลยนะจ๊ะเมื่อกดติดตามกด subscribe แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนครับก็กระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อบ้านธาโร่อัพคลิปต่างๆคุณจะรับการแจ้งเตือนคุณจะได้คุยกับเขาได้รู้เรื่องนะครับคราวนี้ เรามาใน Tarot for Zodiac ที่เราเรื่องราวชีวิตของชาวราศีกันย์ นะครับว่าคนราศีกันย์เนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง อ่ะดูอารมณ์ความคิดความรู้สึกครับ อารมณ์ความคิดความรู้สึกได้เป็น Knight of Pole คนราศีกันย์นะครับชีวิต มาถึงจุดจุดหนึ่ง มันถึงเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งมันถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ที่ถามว่า คนราศีกันย์เนี่ยจะทำอะไรก็ตาม นะครับยังดูเหมือนที่ต้องวิ่ง ต้องจัดการต้องเดินไปข้างหน้าแต่เขามั่นใจมากขึ้นไหมเขามั่นใจตัวเขาเองมากขึ้นว่าเขาทำได้นะครับแต่เมื่อมันจบแล้ว เขาคิดถึงคำหนึ่งไปเลยครับว่าการจบข้างหน้าต่อไป มันจะเป็นยังไงต่อไป ข้างหน้ามันจะเดินแบบไหนมันจะเดินเป็นรูปแบบอย่างไรคุณกังวลใจ คราวนี้บอกว่า ไพ่ มันออกมาเป็น อัศวินถือไม้และกลับหัวจริงๆเลยคุณกังวลใจในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่มันจะเดินต่อไปความว่าคุณทำได้ไหมจริงแล้วคุณทำได้ตลอดเวลาล่ะครับคุณไม่เหนื่อยคุณไม่ได้ล้าคุณไม่ได้ท้ออะไรมากมายหรอกแต่คุณกังวลใจว่ามันจะทำและยืนระยะไม่ได้อย่างใจที่ต้องการคุณมีความกังวลใจลักษณะอย่างนั้นแต่ถามว่าคนราศีกันย์มีความสามารถไหมความสามารถมีนะไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจนะอะไรที่มันจบมันสิ้นสุดมันไม่มีหนทางแก้อย่าไปนั่งทุกข์นะครับมันแค่จบเรื่องหนึ่งมันมีโอกาสในอีกเรื่องหนึ่งเรียนรู้กับเรื่องเก่าแค่ไหนก็ปรับปรุงไปให้นานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมต้องบอกอย่างนี้ นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องสถานการณ์ติดกายคนราศีกันย์ครับได้เป็น ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณประสบความสำเร็จคุณประสบความสำเร็จได้แค่ไหนคุณทุกคนมองเห็นการประสบความสำเร็จของคุณ ทุกคนประสบความมองแต่คนที่หวังดีกับคุณ เขาจะบอกว่าอ้าวแล้วจะไปต่อยังไง คนที่คิดตามติดกับคุณเขาถามว่าอ้าวแล้วคุณจะทำอะไรต่อ คนราศีกันย์ครับ สถานการณ์ณเวลานี้ติดกายเหมือนกับเสพติดกับคำว่าความสำเร็จ มันดีไหมผมบอกว่ามันไม่ได้แย่ แต่จะทำในรูปแบบไหนมันมีโอกาสให้คุณพิสูจน์ตัวเองทุกๆครั้งแต่ได้เมื่อคุณไปทางภาค เหนือได้แล้วคุณต้องไปในภาคตอนออกตะวันตกคุณต้องไปครบทุกภาคครับแต่ที่คุณสามารถพิชิตอันแรกพิชิตก็ได้พิชิตใจตัวเองสองพิสูจน์ให้คนรอบข้างได้เห็นว่าคุณแม่งทำได้คุณจะมากับฉันไหมล่ะทุกคนเริ่มนับถือคุณมากขึ้นแต่ มันก็เป็นการแบกรับ ความคาดหวัง จากคนรอบข้างเชกเช่นเดียวกันงั้นถามว่าคนราศีกันจะจัดการลักษณะยังไงดีในสถานการณ์รอบกายบอกอืมก็แค่เตรียมการไว้ให้ดีครับเตรียมการให้รอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะทุกคนรอลุ้นรอหวังสถานการณ์ตอนนี้มีการบอกเฮ้ยเขาให้โอกาสคุณนะแต่เขาคาดหวังคุณต้องทำได้สำเร็จแบบเดิมที่คุณเคยทำคุณเลยมีความเกรง มีความเกรง ไม่กังไม่สบายใจว่าจะทำได้แบบว่าตั้งจิตดีๆมุ่งมั่นดีแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ คราวนี้ เรามาดู กับ เรื่องการงานของคนราศีกันย์การงานคนราศีกันย์นะครับได้เป็น Queen of โปรการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับมีการได้เรียนรู้มีการได้อบรมและการได้ออกไปพิสูจน์การออกไปตรวจงานการออกไปได้ไม่ได้พิสูจน์การออกไปตรวจงานการออกไปศึกษางานออกไปดูงานดูความสำเร็จของคนอื่นมีที่ปรึกษา หนึ่งผมบอกแล้วคุณได้คุณทำงานได้จุดยอมรับในระดับหนึ่งแล้วนะฝีมืองานการแสดงของงานมันได้รับการพิสูจน์ฝีมือมันระดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้คุณจะทำยังไงบางคนครับในช่วงอะไรได้รับงานใหม่ ได้รับงานใหม่คืออะไรคุณไปสมัครงานแล้วคุณได้งานครับคุณเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ๆคุณคิดว่าคุณสำเร็จแล้วใช่ไหมบอกใช่ครับคุณคิดว่าคุณสำเร็จแล้วมันเลยเรื่องที่ถูกต้องเพราะคุณสำเร็จจริงๆ แต่ คุณต้องเข้าไปไปเรียนรู้ คุณต้องเข้าไปปรับปรุงคุณต้องไปจัดการตัวคุณเองครับ ในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนั่นแหละ ในสิ่งที่รับการเรียนรู้นั่นแหละ สิ่งที่ได้รับโอกาสนั่นแหละ นั่นถามว่าหนึ่งอย่างสำหรับคนราศีกันย์ได้ใครบอกว่าอยากไปสมัครงานใหม่นู่นนี่นั่นมีโอกาสได้งานอย่างใจที่ต้องการนะบางคนอยากเปลี่ยนงานเนี่ยแต่การเปลี่ยนงานไม่เพิ่งเปลี่ยนนะเวลาคุณเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้วแต่คุณได้รับการเลือกไม่ได้รับการเลือกถามว่าบางคนไปฝึกโปร ทำงานแล้วจะผ่านโปรไม่ได้กังวลใจ <laughs> ผมไปดูเพจขายเครื่องเครื่องรางเนาะมีคนมาถามว่า เออจะไป ทำงาน ทำอะไรให้พ้นโปร บอกทำอะไรอะสติสิครับความตั้งใจสิครับการพร้อมที่จะเรียนรู้สิครับน่าทำให้คุณพ้นโปร เครื่องรางไม่ได้ช่วยอะไรเลยมีสติสตังกันนิดนึงนะครับอย่าหลงสติผมไม่ได้แอนตี้ผมก็ชอบเรื่องลักษณะพวกนี้แต่บางทีบางครั้งมันต้อง มันต้องมาพร้อมกันต้องบอกคำนี้ศาสนาพุทธเราในรอบนี้ของสมณโคดมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเด่นเรื่องปัญญา บอกว่ามันก็ต้องมีสติปัญญาในกรรมกำกับแล้วคุณอยากพ้นโปรคุณบอกคุณทำให้ดีคุณเรียนรู้ให้ดีสิคนมันจะดีแต่ถ้าให้คุณคิดแล้วคุณทำอ่านแล้วได้ดีการเตรียมพร้อมคุณดีการเตรียมพร้อมคุณมียังไงคุณก็ผ่านโปรอยู่แล้ว นะครับงั้นบอกคนราศีกันย์ครับมีเกณฑ์ผ่านโปรนะ ทำงานมีโอกาสผ่านโปรมีโอกาสอะไรได้ดีสำหรับคนที่ทำงานมาอยู่มาแล้วนะช่วงวันนี้มีการส่งไปอบรมออกไปเรียนรู้ให้เห็นการงานรูปแบบใหม่ๆมีส่งไปเทรนนิ่ง อะไรกับเพื่อ พัฒนาศักยภาพของตัวคุณเองไปในทางที่ดีมากขึ้นก็สมควรที่จะไป นะครับชีวิตคุณก็จะประสบสุขไปในทางที่ดีประสบสุขไปในทางที่หวังที่คุณต้องใจคราวนี้มาดูเรื่องการเงินคนราศี กันย์ครับคนราศีกันย์ What is your marathon ราศี สองจุดห้า คุณจับจ่ายใช้สอยยังไงการจับจ่ายใช้สอยของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหมช่วงอะไรเนี่ยครับมันมีเหลือ บางคนเนี่ยบางบริษัทโบนัสเพิ่งออก เพิ่งออกมาเดือนเนี้ย โบนัสเพิ่งออกมา การประเมินมันประเมินไปแล้วเนี่ยโบนัสเพิ่งออกผลตอบแทนเพิ่งออกบางบริษัทที่เป็นบริษัทอินเตอร์เขาออกสองรอบหรือบางทีออกออกมารอบนี้ออกมาเดือนเมษา การเงินคุณมีครับ มีแล้วจับจ่ายใช้สอยยังไงจับจ่ายจัดการการใช้สอยอย่างไร เขาบอกคนราศีกันย์การจับจ่ายใช้สอยมันเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตนะ คุณถึงในระดับหนึ่งคุณมีความคาดหวังอย่างบางทีครับคนบางคนราศีกันย์เนี่ยหนึ่งที่เห็นการเงินหมดไปการกับปลดโปะ โปะ ยอด เกี่ยวกับรถ มันถึงเวลาแล้วมันคุ้มค่าไหมผมว่ามันคุ้มค่าบางครั้งโปะรถไปมันก็เป็นเรื่องดี เพราะมันได้ลดดอกเบี้ย ต้องบอกคำนี้ มันทำให้มีรายได้ มันพอเหมาะคุณเก็บเงินมาถึงระดับหนึ่งแล้วคุณสามารถโปะได้คุณได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแต่ว่าโปะแล้วเนี่ย ก็เว้นสักระยะหนึ่งนะเก็บเงินไปตามยอดนั้นสักระยะหนึ่งก่อนแล้วมันจะโอเคแต่ที่ผมเห็นนะคนราศีกันย์มีโอกาสเอาเงินไปโปะรถเพื่อจบรถ ต้องบอกคำนี้นะครับแต่ถามอะไรได้ดีไหมการเงินดีไหมในเดือนนี้ก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายใช้สอยการคำนวณอะไรก็ตามดูอนาคตไกลๆอย่าเอาเงินอนาคตมาใช้มากนักถ้ามีเงินปัจจุบันโปะได้ตัดได้ตัดนะครับมีหนี้สินณปัจจุบันเอาเงินที่เงินเก็บมาตัดดอกเบี้ยมันจะได้คุ้มกัน เนาะคราวนี้เรามาดูเรื่องคู่เอกสารคู่สัญญาครับ คู่เอกสารคู่สัญญาตกเป็น Knight of ครับคนราศีกันย์ได้ไพ่ Knight of ครับ จริงๆเลย ด้วยความว่าคุณทำมาในทางที่ดี คุณทำอะไรที่ได้ดี คุณทำอะไรที่ได้อย่างหวังคุณทำอะไรที่ไม่ได้อย่างใจ คุณทำอะไรมาได้ดี ลูกคู่เอกสารคู่สัญญาเขาคาดหวังสิ่งนั้นแหละ เขาก็คาดหวังคุณจะนำพาคุณจะจัดการคุณจะทุ่มเท คุณจะใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา ให้เปรียบเหมือนมันเป็นการ ที่เกี่ยวข้องกับคุณคุณทำให้เกิดความสำเร็จเขาคาดหวังความสำเร็จในครั้งต่อไปในการนำพาของคุณทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวังสิ่งที่เขาตั้งใจสิ่งที่เขาอยากได้จากคุณ แต่ถ้าถามว่า มันจะมีอะไรอีกก็ตามบางทีบางครั้งครับด้วยคำว่าเขาคาดหวัง ข้อจำกัด ข้อสอบถามบางทีบางครั้งถ้าคุณคิดจะจัดการหรือคุณคิดจะดำเนินงานกับคู่เอกสารสัญญาคนนี้คุณต้องมีความโปร่งใสนิดนึงจะการนำการแบบไหนทำไมถึงทำแบบนี้อ๋อนั่นเป็นสไตล์ผม ผมทำแบบนี้เพื่ออย่างนี้เพราะอย่างนั้นแต่เฮ้ยฉันอยากทำไม่ใช่อินดี้ได้ ศิลปินได้แต่ไม่ใช่อย่างนั้น ทั้งหมด ผมต้องบอกงี้ณจุดตรงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องคู่เอกสารคู่สัญญา คู่เอกสารคู่สัญญาของชาวราศีกันย์ เขามองเห็นการที่คุณวิ่งนำคนอื่นคุณออกนำคนอื่นแต่เขามีคุณเข้ามาเขาจะนำคนอื่นไปได้มากกว่านี้เขาจะมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้เขาจะมีแรงดึง ให้เขาหนีแรงต้านได้มากกว่านี้นั้นเขาคาดหวังการประสบความสำเร็จจากคุณนะ การสอนและการที่คุณต้องถ่ายทอดบอกว่ามันต้องโปร่งใสใช่ไหมคุณจะทำอะไรแบบไหนคุณต้องถ่ายทอดให้เขาอยู่ด้วยคุณต้องเทรนให้เขาจนเขาเป็นด้วยถ้าคุณจะทำกับเขา นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายครับโอกาสและอุปสรรคของคนราศีกันย์โอกาสและอุปสรรคคนราศีกันย์เป็น Four of Mandel จริงๆเลยถ้าคุณคิดว่ามันจบแล้วบอกยังไม่จบ คุยความสำเร็จที่มันมีแล้วมันมันปลื้มปิ่มบอกมันล้นจนเกินไปบางทีบางครั้งคุณคาดหวังคุณแบกความคาดหวังคุณแบกความล้นความเยอะเขาเรียกกิเลสสมบัติจนเยอะมากเกินไปบางทีบางครั้งคุณก็ต้องปล่อยต้องละต้องวาง ต้องใช้การจัดการมาเป็นตัวช่วยเพื่อให้สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมันเคลื่อนไปทางที่ดีได้ ต้องใจเย็นๆนะครับต้องค่อยๆ ต้องดำเนินการแบบค่อยๆหายใจแบบ แผ่วๆเบาๆทำโดยด้วยความมุ่งมั่นแบบเดิมอย่าไปยึดติดว่าฉันทำสำเร็จแล้วนู่นนี่แต่ไม่ยึดติดก็ไม่ได้เป็นความสำเร็จใช่ไหมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วก็ จงภูมิใจกับมัน เป็นบันไดเป็นแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงานแล้วบอกว่าเนี่ยผมทำได้พวกคุณก็ต้องทำได้พวกคุณจะไปฮะคุณไม่ต้องกังวลมีผมเป็นคนที่นำพาทุกอย่างไปได้ด้วยดี มันไม่ได้การขายความเชื่อไม่ได้ขายโครงการ how to แต่มันทำให้ทีมงานของคุณเข้าใจกันได้มากขึ้นในการทำงานและสุดท้ายคุณนำความรู้ไปถ่ายทอดครับคุณสามารถ เพาะเมล็ดพันธุ์ที่ดีได้และการทำงานมันดู ดีมากบางคนบอกเฮ้ยไม่อยากปล่อยหรอกเพราะเด็กรุ่นนี้บอกไม่เป็นไรนะยิ่งคุณปล่อยเยอะคุณยิ่งได้กลับมาคืนเยอะเป็นคำคำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ผมสอนไว้บางท่านถามว่ามาปล่อยทำไมเนี่ยในทิปในยูทูบผมปล่อยเทคนิคตลอดนะเวลาผมอ่านไพ่ ผมจะปล่อยเทคนิคในการอ่านไพ่ตลอดแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมใช้เทคนิคอะไร ถ้าใครได้ไปก็ได้ไปสิครับ ผมก็ให้เป็นวิทยาทานอย่างน้อยผมได้ฝึกปืนเทคนิคผมในหัวผมด้วย มันมีเยอะไม่เอาออกมันก็เฟ้อ ต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเซลล์สมองได้เกิดการกระตุ้นเตือนกันบ้าง นะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ Tarot for Zodiac ที่เล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีกันย์ไว้ครบหมดละ นะครับ คราวนี้ ก็ หลังจากเนี้ยมันจะมีคลิปต่อเนื่องคือ Pick a Card Why Is Love เหตุใดรักของชาวราศีกันย์ถึงเป็นเช่นนี้อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับส่วนใครหลายๆคนหลายๆท่านสนใจในการอ่านไพ่อยากดูดวงอยากรับคำปรึกษา เรามาดูดวงผ่านทางโทรศัพท์ครับผ่านการออนไลน์ผ่านทาง FaceTime ผ่านทางวิดีโอคอลทางไลน์หรือพิมพ์แชทพิมพ์ไลน์คุยกัน ได้ทั้งหมดนะครับโทรมานัดหมายเวลานะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สี่ หก เก้า ห้า สาม เรามาดูไพ่ออนไลน์การรับคำปรึกษาทางออนไลน์กัน ความแม่นยำไม่ได้แตกต่างกันจากประสบการณ์ที่เป็นนักพยากรณ์ยี่สิบปี ทำมาตั้งแต่ระบบหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ งั้นออนไลน์ผม test มาเกือบยี่สิบปีอยู่แล้ว ก็บอกคำนี้งั้นเรามาอ่านไพ่ออนไลน์กันโทรนัดหมายเวลานะครับ เราเปิดเวลาให้จองลงคิวเนี่ยก็คือเวลาทำงานเราเนี่ยตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มแต่มีเวลาพิเศษเนี่ยก็คือได้หลังเที่ยงคืนไปแต่มันมีคิว run ถ้าผม run คิวไปแล้วคุณโทรมาคุณจะเอาตอนนี้ถ้าคุณไม่บอกเวลาผมผมก็ไม่รู้ผมจะนัดเวลาที่มันสะดวกที่มันลงได้ ถ้าบอกคำนี้บางคนบอกโอ๊ยทำไมต้องเป็น late ไกลบอกก็คุณก็บอกเวลามาคุณได้แบบไหนได้ไม่ได้ยังไงเรามาพูดคุยกันอารมณ์มารวยกันได้แค่ไหน ก็โทรมานัดหมายกันดูนะครับผมเต็มที่เต็มใจทุกครั้งที่บริให้คำปรึกษาทุกคนอยู่ละคราวนี้ถ้าใครสนใจอยากไปบ้านธาโร่ครับบ้านธาโร่เปิดวันทุกวัน ตอนสี่โมงปิด สามทุ่มนะครับเราอยู่ที่บางรักพลาซ่าอยู่หลังโรบินสันบางรักนะครับ โทรสอบถามเส้นทางสอบถามเวลาได้สอบถามคิวได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม สอง ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปใน Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีกันย์ถึงเป็นเช่นนี้คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ